สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ วันนี้จะพาไปดื่มเครื่องดื่มของสกอตแลนด์นะคะ เครื่องดื่มอะไร นี่ มันเห็นอ่านออกไหมเอ่ย ไอออนบรู ไอออนบรู ใช่ป่ะ ถ้าเป็นคนสกอตก็อาจจะบอกว่า ไอออนบรู แต่ถ้าเป็นคนอังกฤษก็จะแบบ ไอออนบรู บรู บรู ใช่ไหม โอเค ไอออนบรู นะคะ นี่ Original and Best นะคะ
Original เหรอไหน
ใช่ อันนี้นี่ไงลูก
อ๋อใช่
Original and Best นะคะ อืม Brewed in Scotland since หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง นะคะ ตั้งแต่ brew อันนี้ก็คือทำที่สกอตแลนด์นะคะ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง นะคะ To a secret recipe of thirty-two flavors with a spirit that's as bold as its taste, you can't describe, describe it because there's nothing like it. คอนเซปต์นะคะก็คือไม่สามารถคุณไม่สามารถที่จะอธิบายได้นะคะ เพราะมันไม่ เพราะมันไม่เหมือนใครเลย มันไม่มีอะไรที่จะอธิบายได้นะคะว่ามันยังไง เพราะฉะนั้นต้องลองอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ โอเค นี่ก็มาลองกันเลย มันก็จะเป็นคล้ายๆกับ เอ่อ เป๊ปซี่บ้านเรานะคะ เนี่ย ไปลองกันเลย ฟังเสียงให้ดีนะคะ ว่าจะเหมือนเป๊ปซี่หรือว่าโค้กบ้านเราหรือเปล่า มันจะกระเด็นใส่หน้าไหมเนี่ย อ่า รอดไปนะคะ โอ้โห ซีสมากนะคะ เป็นฟองขึ้นเลยนะคะ รีบปิดก่อน เป็นไงลูก เดี๋ยวฟองหาย ปิดไม่ค่อยจะอยู่ โอเค อื้อหือ แรงเหมือนกันนะคะ พอโดนลิ้นเนี่ย จะแสบนิดนึงก่อน ก็รสชาติจะคล้ายๆสไปรท์นะคะ น้ำแดงน้ำเขียวอ่ะ อืม คล้ายๆน้ำแดงน้ำเขียวบ้านเรานะคะ ก็ไม่รู้ทำไมนะ อันเนี้ยไม่เห็นมีขายที่อื่นนะคะ นอกจากสกอตแลนด์ แต่ว่าอย่างเป๊ปซี่โค้กอะไรที่นี่มีหลายชนิดมากนะคะ หลายรสชาติมาก อย่างบ้านเรามี โค้กมีเป๊ปซี่ แต่ว่าก็มีชนิดเดียวแบบเดียวใช่ไหมคะ อย่างมากก็มีโค้กซีโร่เป๊ปซี่ซีโร่อะไรแบบนั้น แต่ที่นี่นะคะ มีโค้กสตรอเบอรี่นะคะ มีขิงนั่นเยอะมากนะคะ มีหลายรสชาติมาก แต่จะพูดถึงโค้กทำไมเนี่ย <laughs> ตอนนี้กำลังรีวิว ไอออนบรู อยู่นะคะ อันนี้ก็คือรสชาติจะเหมือนคล้ายๆ สไปรท์นะคะ จะเหมือนแบบ มันเหมือนสไปรท์ผสมน้ำส้มแฟนต้าน่ะ เออ คิดว่าหลายๆคนถ้าไม่ชอบความหวานเนี่ย ก็อาจจะไม่ชอบ ไอออนบรู นะคะ เพราะมันมีความหวานนิดนึง แต่ว่ามันก็จะมีความแสบของคล้ายๆ เอ่อ เป๊ปซี่ด้วยเหมือนกัน แต่เป๊ปซี่จะแสบกว่านะคะ เป๊ปซี่จะแบบแสบคอ แต่อันนี้จะเหมือนแสบลิ้น <laughs> คือพอ คือพอโดนลิ้นไปแล้วมันก็รู้สึกก่อน หลังจากนั้นมันก็จะหวานแบบนี้นะคะ ถ้าใครอยากได้ก็เดี๋ยวนะคะ กลับเมืองไทยคราวหน้าก็แจ้งได้นะคะ <laughs> เดี๋ยวซื้อไปฝาก โอเค ให้ไปลองชิมกันเนาะ แต่ไม่รู้มันจะหนักหรือเปล่านะคะ อาจจะเอาไปได้ไม่เยอะเนาะ ก็โอเค วันนี้นกก็มารีวิวนะคะ สินค้าของสกอตแลนด์ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ ถ้าเกิดเผื่อว่าใครมาเที่ยวนะคะ ไม่เคยเห็นนะคะ แล้วก็เอ๊ะมันคืออะไรนะคะ ก็ลองซื้อชิมกินได้นะคะ ก็ไม่เป็นอันตรายต่อชีวิตนะคะ แต่ว่าอย่างว่านะคะ น้ำอัดลมดื่มมากก็ไม่ดีนะ มันมีกรดนิดนึงนะคะ ก็จะแสบท้องได้ เด็กๆก็ไม่ควรนะคะ แต่ที่สกอตแลนด์ก็บางทีนะคะ นี่ไปแอบรู้มานะคะ เด็กมาบอกนะคะว่าได้กินไอออนบรูที่โรงเรียนนะคะ ทั้งๆที่โรงเรียนห้ามกินน้ำอัดลมนะคะ แต่เขาได้กินในวันพิเศษนะคะ เป็นวัน เป็นวันพิเศษของสกอตแลนด์นะคะ เขาก็ได้กินไปแล้วนะคะ พอเราจะซื้อมารีวิววันนี้นะคะ เขาก็เลยมาขอกินนะคะ ปกติเขาเห็นเป๊ปซี่เห็นน้ำพวกนี้เขาไม่เคยขอกินนะคะ แต่วันนี้เขามาขอกินนะคะ อืม ก็ต้องระวังเด็กๆกันด้วยนะคะ เพราะว่ามันไม่ดีสำหรับเด็กเนาะ โอเค วันนี้นกก็ลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนก็อยู่อย่างปลอดภัย กินอย่างปลอดภัยนะคะ กินได้นะคะ แต่ว่าอย่าไม่กินเยอะ โอเค งั้นวันนี้นกลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้โอ้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์นะคะ ถ้าไม่แคร์ก็กดปิดไปนะคะ <laughs> โอเค ไปจริงแล้ว สวัสดีค่ะ